ดีค่ะ ช่องครูลี JO1 Official นะคะ วันนี้จะพาพี่น้องมาชมบรรยากาศ จังหวัดนครพนมนะคะ มาหอดจอดถึงเหรอเด้อพี่น้อง แต่ว่าก็เกือบจะ4 โมงเย็นนะคะ มาจากมหาสารคามนะคะ ก็มาที่นี่แหละค่ะ มาเลาะนะคะ เดี๋ยวจะพาชมบรรยากาศแม่น้ำโขงอุ้ยน้ำโขงหลายค่ะพี่น้อง ให้เบิ่งบรรยากาศเมืองที่มีความสุขเขาอาจจะอยู่นี่มื้อหนึ่งหรือสองมื้อเดี๋ยวดูเหตุการณ์ก่อนนะคะ เราจะเอารถมานอนเข้ามาชมกดถูกใจ กดไลค์กดแชร์ให้ช่องครูลี JO1 Official ด้วยนะคะ ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ ไปค่ะ กลับกล้องให้ดูนะคะ นี่เป็นบรรยากาศสองฝั่งโขงเนาะแม่น้ำโขงเฮาอยู่ที่ครูลียืนอยู่นี่คือเป็นของไทยนะคะ มองไปฝั่งโน้นจะเป็นของประเทศเพื่อนบ้าน แล้วก็แม่น้ำโขงน้ำเป็นสีแดงค่ะอู้น้ำเต็มเลยค่ะพี่น้อง น้ำไหลมาจากเชียงรายอู้นภูเขาพี่น้องเมืองเพื่อนบ้านเราก็จะเป็นเงาเงาไปว่าวันนี้เนี่ยเพิ่งจะฝนหยุดตกนะคะ ฝนตกทั้งวัน ห้องน้ำบริการ5 บาท เดี๋ยวเราไปหาไม่ยากนะคะ วันนี้เราก็มาอาศัยปักหลักที่นี่นะคะ พี่น้อง หาชมบรรยากาศที่นี่นะคะ คิดว่าที่นี่นี่เป็นบรรยากาศเขาบอกว่ามานครพนมเป็นเมืองแห่งแล้วเขาก็จะมีงานจัดงานเข้าพรรษาตั้งแต่วันที่ 9 ถึงวันที่ 13 นะคะ ก็เริ่มมีมากางเต็นท์ขายของนะคะ นี่ค่ะช่องทีวีก็มาพ่อบ้านเดินอยู่นะคะเป็นบรรยากาศที่ชอบมาก ๆ เลยค่ะ ว่ามันสวยนะคะ สวยมากเลยพาพี่น้องชมเดินไปนำขอบคุณนะคะ เข้ามาก็กดถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย เลาะมานะคะ ออกมาจากพอดีไม่ได้แวะที่เดินทางมาจากมหาสารคามนะคะ เดินทางไปชมสาวน้อยเพชรบ้านแพงคืนวันที่ 28 วันที่ 29 ไปนอนอยู่ที่มหาสารคามบ้านลูกชายนะคะ ลูกชายคนเล็ก <laughs> แล้วก็วันนี้ก็เดินทางนะคะ วันที่ 30 ก็เดินทางออกจากบ้านนะคะ ออกจากบ้านมาที่นครพนมเดินทางผ่านอำเภอสมเด็จนะคะอำเภอสมเด็จแล้วก็เข้ากาฬสินธุ์แล้วก็เข้ามาเทือกเขาภูพานนะคะ ขึ้นเขามา จนมาถึงตำหนักภูพิงภูพาน มาถึงตำหนักภูพานก็ไม่ได้แวะเนื่องจากว่าผ่านวังนะคะ แล้วก็คิดถึงในหลวงรัชกาลที่ 9เนาะนี่ค่ะชมกันเนาะสวยงามค่ะ สวยงาม สวยงามมากก็ว่าได้นะคะ ตาโขนก็มีพี่น้อง <laughs> ปล่อยปลาเสริมดวงเสริมบารมีนะคะ แล้วก็ที่สำคัญมีตัวนี้ค่ะ นี่ไงเรือลำนี้แหละ โอ้ยมีความสุขเด้อพี่น้องเด้อ ยังไม่มีใคร กินไอติมไหมพ่อ มันก็ขายอะไร เดินไปดูที่คือยังไม่ สวยงามมาก เป็นพิธีบวงสรวง จัดขึ้นเมื่อเช้านี้นะคะ นกก็มาเป็นทุกคน ข้าวตอกดอกไม้นะคะ ผลไม้ มีทุกชนิดตั้งแต่แตงโมสาลี่กล้วยแอปเปิ้ลองุ่นส้มแก้วมังกรนะคะ แล้วที่สำคัญมะพร้าวแล้วก็สับปะรดแล้วก็ไข่ไก่นะคะพี่น้องคะ นี่แหละค่ะปี68ค่ะพี่น้องได้ชมเด้อค่ะถนนที่ไม่มีเสาไฟฟ้า ถนนเส้นนี้นะคะไม่มีเสาไฟฟ้า เที่ยวนครพนมอย่าง <laughs> เขากำลังทำกำลังพัฒนาแต่นครพนมคือตัวอย่าง แล้วก็เป็นแลนด์มาร์คนะคะที่นักท่องเที่ยวจะมาเที่ยวมาชมเพราะมีความสุขเนาะพี่น้องเนาะ นะคะ ก็เดินทางมาด้วยกันเดี๋ยวจนจะถึงแล้วนะคะ เราก็ได้มาไหว้ ขอพรนะคะเพราะเรามาวันนี้ที่จังหวัดนครพนมนะคะเมืองแห่งความสุขนะคะเป็นแลนด์มาร์คที่เรามาเที่ยวเป็นเมืองท่องเที่ยว
ขออภัยมณีเด้อ
ติดกับแม่น้ำโขงนะคะประเทศเพื่อนบ้านของเราค่ะพี่น้องคะนี่คือบรรยากาศรอบๆบริเวณ
ขออภัยมณี ในการเดินมา เดี๋ยว ไปซื้อดอกไม้ธูปเทียนมาไหว้
ติดกับลำน้ำโขงนะคะน้ำจะเป็นสีส้มนะคะทุกคนรอที่จะ
ถือว่ามาไหว้เจ้าที่
เดินช็อปซื้อของกินมีทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวเรา นี่คือนครพนมค่ะ พญาศรีสัตยานาคราชค่ะก็จะมีการแถลงข่าววันนี้นะคะ6 โมงเย็นนะคะก็จะมีฟ้อนรำโชว์เป็น
แล้วนี่ก็คือนักท่องเที่ยวที่มานะคะ จะมีที่ ตรงนี้ก็จะมีการซื้อดอกไม้ธูปเทียนแล้วก็มาไหว้ นะคะ นี่ก็จะเป็นเครื่องเซ่นไหว้นะคะ ที่สุดที่สุดนะคะ
เมื่อไหว้ขอพรพญาศรีสัตนาคราชเสร็จแล้วก็เดินต่อค่ะ
วันนี้ดีตลอดไป
เพื่อจะเตรียมตัวไปขึ้นเรือประมาณ5 โมงเย็นนะคะ เดี๋ยวเรารอขึ้นเรือ
สวรรค์ชายโขงวันดี วันดีๆที่นครพนม เทศบาลเมืองนครพนมชวนตักบาตรวันพระ6:30ฮักนะนครพนม สุขที่สุดคือนครพนมนี่คือบรรยากาศนะคะ พาพี่น้องเบิ่งไว้งามแห้งค่ะ แล้วก็จะมีการจัดงานวันนี้นะคะ หรือว่าจัดไปแล้วนะคะ นี่ก็จะเป็นของขายด้านล่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารเป็นกาแฟ เป็นผ้าไทยนครผ้าฝ้ายนะคะพี่น้องค่ะ แล้วก็นมเสื้อผ้ามีหมดค่ะ ถ้ามันบ่หดก็ดีค่ะ <laughs> เราไม่หดแต่ผ้าหดนะคะ ผ้าฝ้าย นี่ก็จะเป็นของเล่นที่เด็กๆมาแล้วก็อดที่จะซื้อไม่ได้นะคะ และนี่ก็เป็นเสื้อค่ะ เสื้อนครพนม มาอย่างมีความสุขนะคะ พี่น้องค่ะ เอาให้มีความสุข เอาให้แฮปปี้เนาะค่ะเนาะ นี่ก็เป็นเสื้อผ้าค่ะ เราจะไปนั่งเรือกันนะคะ รองเท้าค่ะ 79 บาท ใครสนใจสั่งได้ซื้อได้เลยค่ะ ราคา 79 ตัวนั้น 159 มีหลายราคานะคะ เดินต่อค่ะ แล้วนี่ก็เป็นกาแฟค่ะพี่น้อง 5 โมงเย็นนะคะ เรือจะพาเราไปท่องเที่ยววันนี้นะคะ นี่ แม่น้ำโขงสีแดง เหมือนฝนจะตกที่ประเทศเพื่อนบ้านของเรานะคะ พี่น้องคะ ประเทศเพื่อนบ้านของเรานะคะ มีแม่น้ำโขงเป็นตัวกั้นชายแดนนะคะ นี่กระเป๋า มีหมดค่ะ มีทั้งแค้นทั้งหยังสารพัด กระเป๋าสะพาย ปล่อยปลาค่ะ มีปล่อยปลาเสริมดวงนะคะ ปลาไหลก็มีค่ะ 50 บาทนะ เราไม่อยู่ข้างล่างเราก็ขึ้นบนข้างบน นี่ก็เป็นห้องน้ำ3 บาท ราคา3 บาทค่ะ <coughs> ใครเข้าห้องน้ำ ค่าบริการห้องน้ำห้องส้วม3 บาทนะคะ แล้วเราก็จะเดินอ้อมไปทางนี้แล้วลงนู่นค่ะ ฮะ ไปซื้อไอติมกันดีกว่า เราก็จะขึ้นไป ซื้อไอศครีมค่ะ มาถึงที่ต้องมีความสุขอยากกินเลยจัดไปเด้อพี่น้อง มันยังเหลือเวลา ก็เดินหาของกินค่ะ เขาว่ามีความสุขเขาก็ต้องว่ามีความสุขตัวเนาะค่ะเนาะ ห้องน้ำก็เข้าแล้ว6 โมงเย็นแล้วก็มาถ่ายนี่ ไผสิฮู้ว่ามาเจอพอดีเหมือนอะไรดลจิตดลใจให้มา นี่ผีโผนค่ะผีโผน นี่ ไปแล้วค่ะ ไปซื้อไอศครีมกันเนาะ ลืมไม้ <laughs> ลืมไม้มา ก็จะปวดแขนเป็นธรรมดา เขาซื้อที่ไหนไอศครีม ฝั่งโน้นหรือเปล่า นี่เขากินอยู่ถามเขาดิ ของกินมีเยอะแยะนู่นไง นู่นหรือเปล่า เดินไปเดินไปนั่น ต้องมีสิเขากินกันตรงไหน เออ ไป ยำทุกอย่าง ยำแซลมอน <laughs> ไข่เจียว นั่นไอศครีม เด็กๆอยากกินไอศครีมแต่ลืมหมวก จุดท่องเที่ยว แม่เอาอะไรก็ได้พ่อเอามานะ แม่กินด้วยทั้งนั้นอ่ะ กินด้วยกัน เอาคนละอันก็ได้ กลวยเอากลวยก็ได้ แม่เอากลวย ดูที่เขามีอะไร เดี๋ยวไปดูด้วยกันจ้ะ
น้ำส้มไหมครับ เอารสอะไรดีครับ
มีหลายรส
มีสี่ถ้วยด้วยนะครับ มีโคนเล็กและโคนใหญ่
สุดยอดนะคะ นี่แหละค่ะ สวยงามมากนะคะ พี่น้องค่ะเอาคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะคะ กดถูกใจกดไลค์กดแชร์ ในช่องครูลี JO1 Official ด้วยนะคะ ขอบพระคุณสำหรับการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีในวันพรุ่งนี้ เฮงเฮงปังปัง ร่ำรวยเงินทอง อย่าเจ็บอย่าจน คิดสิ่งไหนก็ขอให้ได้สิ่งนั้นสมปรารถนาทุกเรื่องทุกราว ขอบคุณค่ะ